ภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ซอยดงสัก หมู่บ้านวังกะ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จับภาพวินาทีที่คนร้ายคลุมผ้าสีชมพูปิดบังใบหน้าพกปืนยาว และปืนสั้นลอบเข้ามาตรงโรงจอดรถบริเวณหน้าบ้าน ก่อนจะชักปืนยาวขึ้นมายิงแต่ปืนขัดลำกล้องยิงไม่ออก ทำให้คนร้ายตกใจ จึงใช้ปืนพกสั้นที่ติดตัวมายิงใส่คนในบ้าน เสื้อเขียวที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ในบ้าน หลังก่อเหตุเสร็จคนร้ายได้วิ่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว โดยเหตุเกิดเมื่อเวลา 22:14 น. วันที่ 15 พฤษภาคม 2568 ผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังเจ้าของบ้านทราบว่า ตอนนั้นกำลังนั่งคุยกันเรื่องการรักษาไก่ชนกันอยู่ที่บริเวณโต๊ะกลางบ้านระหว่างนั้น ก็ได้เห็นชายคนหนึ่งเดินอ้อมเข้ามาบริเวณโรงจอดรถก่อนจะชักปืนขึ้นมายิงไป 1 นัด แต่โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ หลังคนร้ายก่อเหตุเสร็จก็ได้วิ่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ส่วนสาเหตุเบื้องต้นยังไม่ทราบปมเหตุที่แน่ชัด แต่ตอนนี้ก็ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว ทางตำรวจกำลังติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุรายนี้แล้ว